สวัสดีจ้า สวัสดีตอนกลางวันนะคะ ถ้าภาษานอร์เวย์ก็ God dag God dag นะคะ ตอนนี้เกดเลิกงานแล้วกำลังเดินกลับบ้าน ฝนตกจ้ะ ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ยังไม่หยุดเลย ก็เลย <laughs> ได้ใช้ชุดกันฝนที่ซื้อมาจากเน็ตแล้วนะ เดี๋ยวจะดูว่า ไม่รู้คุณภาพมันจะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้จัดการได้ดีแค่ไหนก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวกลับบ้านจะลองรีวิวให้ดูอีกทีนึงเนาะว่า มันจะเป็นยังไงจะเปียกไหมอะไรไหมเนาะ แต่เท่าที่ดูนะ ไม่อะ น่าจะเปียกนะ ก็แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ หนาวค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เจอกันที่บ้านจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงบ้านปุ๊บก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ แล้วตอนนี้ก็จะมารีวิวเสื้อกันฝนให้ฟังเนาะว่าสรุปแล้วที่ใช้เนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ สรุปนะคะก็คือเปียกค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เปียกแบบชุ่มโชกเลยนะ ก็คือมันก็ซึมๆเข้ามาแหละ แต่นี่ขนาดตกแบบไม่หนักนะ แค่ปรอยๆเนาะ ถ้าเกิดตกหนักๆเลยเกดว่าใช้ไม่ได้ค่ะ เสื้อตัวนี้ก็อย่าเรียกว่าเสื้อกันฝนดีกว่า เรียกว่าเสื้อกันหมอก เวลาหมอกลงจัดๆ แต่ใครจะใส่วะ <laughs> ก็ดูแปลกปะ ก็เอาเป็นว่ามันก็กันฝนได้ในระดับหนึ่ง คือระดับแบบโปรยๆเล็กๆอะค่ะ น้อยๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดตกหนักๆเลยอะแบบชุ่มโชกแบบสู้ลงมาเนี่ย มันก็คงเปียก เพราะว่าจริงๆอะตอนแรกเกดก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะว่ามันเปียกจริงหรือว่าเป็นเพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นมันเลยทำให้เสื้อข้างในอะมันเย็น เพราะว่าเกดคือที่นี่มันหนาวเนาะ เกดก็จะใส่เสื้อกันหนาว บ้านเราเรียกเสื้อขนเป็ดอะหนาๆอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราอะจะไม่ได้รู้สึกเปียก แต่พอมาถึงบ้านถอดใช่ปะ เราก็จับๆจับๆเนี่ย เราก็รู้สึกได้ว่ามันก็ชื้นๆอะ มันไม่ได้เปียกชุ่ม แต่มันก็ชื้นๆอะ ก็เลยว่าสรุปมันเย็นหรือว่ามันเปียกวะ เกดก็เลยเอาเสื้อเนี่ยนะ เสื้อกันฝนตัวเนี้ยไปลองค่ะ โดยการเปิดก๊อกน้ำ แล้วก็เอาอันเนี้ย เอามือเนี่ยใส่เข้าไปใช่ปะ แล้วก็ไปลองในน้ำเว้ย ปรากฏว่ามือเปียก มันเป็นน้ำในมือเลยอะ ก็คือสรุปว่า ถ้าฝนตกหนักใช้ไม่ได้ ก็มารีวิวให้ฟังว่าสรุปแล้วเสื้อกันฝนหลังจากที่ใช้ ใช้ไม่ได้ และด้วยวันนี้นะคะ ฝนมันตกเนาะ เกดก็เลยมีคำศัพท์เกี่ยวกับฝนฝนมาฝากนะคะ ฝนภาษานอร์เวย์ก็คือ regn regn ไม่รู้ออกเสียงผิดเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ว่าแล้วถ้าเกิดฝนมันตกเนี่ยก็คือ regner regner ก็คือเติม er เข้าไปนะคะ ก็คือเหมือนกับมีการกระทำเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น regner นะคะ แต่จะมาบอกว่าด้วยภาษานอร์เวย์เนี่ยเขามีกฎบังคับในไวยากรณ์เลยนะคะว่า ประโยคจะต้องประกอบด้วยประธานและกริยานะคะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้นะคะ ไม่มีกรรมไม่เป็นไร แต่จะต้องมีประธานและกริยาเสมอนะคะ ทีนี้กรณีบอกฝนตกอะค่ะ อะไรจะเป็นประธานอะมันไม่มีคนสัตว์สิ่งของมันไม่มีใช่ปะก็จะมีคำว่า det det e t นะคะ det เอาเขาเรียกว่าประโยค det setninger นะคะ ก็จะมีคำว่า det มาเป็นประธานแทน ก็จะเป็น det regner det regner นะคะ ก็ฝนมันตก หรือฝนตกข้างนอกก็คือ det regner ute det regner ute นะคะ แล้วก็เสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนมันจะมี 2 แบบนะคะ แบบที่แบบครึ่งตัวใช่ปะเป็นเสื้ออย่างเงี้ยกับยาวๆที่เกดซื้อมาใช่ปะอย่างตัวที่เกดซื้อมานะคะ ก็จะเรียกว่า regnfrakk regnfrakk นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวแบบเสื้อกันฝนที่แบบแค่เอวอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่า regnjakke regnjakke ใช้ n นะคะ ถือว่าเป็นศัพท์เป็นเพศเมียนะคะ ใช้ n นะคะ en regnfrakk regnfrakken regnfrakker regnfrakkene นะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีอะไรมาฝากก็ติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย